ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ พอดีใส่เข้าไปแล้วคือเรียกตะแกรงกันแมลง ซึ่งเออดูก็เข้าตาอยู่เพราะว่ามันจะค่อนข้างห่างนะ นะครับ ท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้นะ ก็เพื่อความสบายใจนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ติดตามท่านผู้ชมCHANGOK TOUR ONLINEทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาทุกท่านมาอ่า DIY นะครับ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะในการติดตั้งนะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แผงกันแมลงหรือหน้ากากกันแมลงนะครับสำหรับรถยนต์ทุกประเภทนะ ท่านสามารถเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้ได้นะ ถ้าท่านแบบ รถท่านไม่มีปัญหาในเรื่องความร้อน แล้วก็ระบบแอร์ท่านไม่ใหญ่มากอะไรมากนะครับ เป็นรถทั่วๆไปสำหรับการสัตว์ใหญ่ ๆ นะครับ ไม่ให้มาชนนะครับอินเตอร์คูลเลอร์หรือไม่ให้มาชนเขาเรียกว่า หม้อน้ำหรือคอนเดนเซอร์ของแอร์นะครับ ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะที่ท่านสามารถเอาไปปรับใช้กับรถของท่านได้ซึ่งง่าย ๆนะครับ ท่านจะใช้เป็นแผ่นที่เป็นแบบอลูมิเนียมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแผ่นพลาสติกก็มีขาย เอ บี เอส ทั่วๆไปก็มีขายตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมา ฉายภาพให้ดูนะครับ ท่านก็สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างเอาไปเป็นไอเดียได้เนาะโอเคครับCHANGOK TOUR ONLINEความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับทำที่กันแมลงนะครับ ในรถกระบะนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ได้กับทุกอัน แล้ววันนี้จะรีวิวใน Isuzu หนึ่งจุดเก้า Power Diesel ครับCHANGOK CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ พอดีใส่เข้าไปแล้วคือเรียกตะแกรงกันแมลง ซึ่งเออดูก็เข้าตาอยู่เพราะว่ามันจะค่อนข้างห่างนะ นะครับ ท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้นะ ก็เพื่อความสบายใจนะครับ จะใส่ก็ได้ ก็กันสำหรับแมลงตัวใหญ่ ๆ นะ ก็สามารถใส่ได้ซึ่ง ตัดก็ประมาณเนาะก็คือท่านสามารถวัดขนาดรถท่านได้นะจากช่องนี้นะครับไปถึงช่องนี้นะครับ หน้าปัด รับลมของท่านที่จะเข้า หม้อน้ำเข้าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็สามารถที่จะตัดขนาดเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตะแกรงนะครับอันนี้ขายร้านขายวัสดุก่อสร้างมีทั่วไปท่านซื้อสำหรับเมตรคูณเมตรหรือเหลือใส่ได้สองคันนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะขายเป็นเมตรเนาะ นะครับ ถ้า ขายเป็นเมตรเนี่ยท่านก็สั่งมาอันนึงแล้วก็ ใส่ได้สองคันนะครับก็คือแบ่งช่องล่างอันนึงแล้วก็ช่องบนอันนึงนะครับเวลาใส่ก็เปิดเฉพาะด้านบนซึ่งอ่าก็คือเป็นคลิปตัวนี้นะครับหนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อ๋อคลิปแค่คลิปแค่คลิปแค่สี่ตัวขออภัยครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็คลิปสี่ตัวแล้วก็น็อตตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดกระจังออกมาได้เลยนะครับ ตามนั้นอ๋ออันนี้ก็ออกมากับกระจังได้เลยนะครับก็แค่คลิกสี่ตัวใช้ไขควงเหน็บนะครับซึ่งท่านสามารถไปดูตามคลิปเก่าๆของผมได้นะครับวิธีการเปิดกระจังหน้าของ Isuzu หนึ่งจุดเก้า อ่า Power Blue Diesel นะครับแล้วก็อ่าเทคนิคในการใส่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมุดเข้า
ครับท่านผู้ชมครับตามช่องอ่าช่องว่างของช่องไฟต่างๆของอ่ารูรับลมที่จะเข้ามายังอินเตอร์คูลเลอร์เข้ามายังอ่าหม้อน้ำและเข้ามายังอ่า คอนเดนเซอร์ของแอร์นะครับก็จะมีช่องให้ท่านสามารถ ที่จะใช้ cable tie นะครับรัดได้เลยนะท่านก็สามารถซื้อมาแล้วก็ตัดปริมาณให้พอเหมาะนะครับแล้วก็อาจจะเหลือลงพื้นข้างล่างนิดหน่อยนะครับอ่าเหลือนิดหน่อยเพิ่มนิดหน่อยสามารถเอาไปใส่ได้เลยไม่ต้องตัดพอดีเป๊ะนะให้เกินมาสักประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ด้านบนนี่เหมือนกันนะครับอ่าด้านบนนี้ก็เหมือนกันก็สามารถตัดเก็บมุมนะครับให้ อ่าเข้ากับเหลี่ยมได้ถ้าจะใส่นะแล้วก็ใช้ cable tie สีดำได้นะครับ ก็เอาให้ดูนะนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้สามารถขันน็อตได้ด้วยนะครับ ถ้าจะขันนะหรือใช้แค่ cable tie ก็พอนะ อ่าเบื่อเมื่อไหร่อ่า cable tie เริ่มเปื่อยเมื่อไหร่ก็สามารถเปลี่ยนได้อันนี้มันมีขายทั่วไปนะครับ ทั้งเป็นแบบอลูมิเนียมก็มีแบบพลาสติกอ่า เอ บี เอส ก็มีนะครับ สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่จะเห็นนะครับรอยก็จะโผล่มานิดนึงนะครับ ที่เราใช้ cable tie สีขาวเนาะเล็กๆรัดนะครับใช้ของแท้หน่อยนะก็ดี จะได้อายุยืนยาวหน่อยก็รัดอย่างนี้นะครับเนี่ยรัดรัดไปรัดไป นะครับรัดไปรัดไปแล้วก็ อ่าอันนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะอยู่ ยืนยาวหน่อยข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ขยับโยกเยกได้สำหรับท่านที่ชอบนะครับ อ่าไม่ว่ากันอันนี้เป็นเป็นฟังก์ชัน <laughs> นะครับ เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่ง ท่านสามารถที่จะเอามาใส่ได้เนาะมันก็จะมีแค่สองช่องนะครับ ช่องบนกับช่องล่างนะ นี่เป็นไอเดียนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ มีขายตามร้านขายวัสดุก่อสร้างอ่าเขาจะขายเป็นเมตรเมตรอ่านะครับ ขายเมตรหนึ่งซื้อมาเมตรหนึ่งเหลือๆใช้ได้สองคันถึงสามคันเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนะครับ ตัดประมาณคืบเลยนะครับ ประมาณคืบอ่าแล้วก็วัดกันหนึ่งหนึ่งคืบนะครับสองคืบนะครับสามคืบนะครับสี่คืบห้าคืบเองครับห้าคืบคูณหนึ่งคืบ ตัดโดยประมาณนะครับ แล้วก็เล็มๆขอบนิดหนึ่งก็คือสามารถใส่ได้แล้วนะครับ อ่าเอาให้ดูนะ โอเคนะครับนี่คือรีวิวนะครับ การใส่ ไอ้จุดนี้นะครับ ท่านจะทำเป็นแบบ รีด้านล่างนะครับ โค้งด้านล่างก็ได้ หรือว่าจะตัดตรงๆก็ได้ แต่ถ้าเป็นรีด้านล่างเนี่ยมันจะเข้ากับขอบพอดีนะครับ <coughs> ขอไปครับท่านผู้ชมนะครับ มันจะเข้ากับขอบพอดี นะครับ ก็จะยัดเข้ามาแล้วก็ใช้ cable tie นะครับรัดอ่า cable tie รัดรัดรัดเข้าไปจบนะครับสำหรับจุดนี้มันจะเป็นพลาสติกหนาๆหน่อย ฝั่งนู้นท่านก็สามารถขันน็อตเข้ามาได้ โอเคครับผมก็เป็นอ่าไอเดียนะครับ เป็นเทคนิคที่พามาทุกท่านมารีวิวกันนะครับ ครับผม CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เราก็จะหาอะไรแปลกๆ มาหลอกพวกท่านเรื่อยๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขออ่า ปิดไว้ตรงนี้นะครับครับท่านผู้ชมครับอ่าถ้ามองจากด้านบนนะครับ จะเห็นอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ทัศนวิสัยมองจากด้านบนจากห้องโดยสารเนาะไม่ใช่ห้องโดยสารจากห้องเครื่องนะครับ มองลง นะ ก็จะจะเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะสวยดีเหมือนกันสะอาดนะครับ แล้วก็ก็จะอยู่ใกล้กับอินเตอร์นะอินเตอร์จะอยู่ด้านด้านในนะครับ ถัดไปก็คอนเดนเซอร์ แล้วถัดไปก็เป็นหม้อน้ำนะครับอ่ามองจากมองจากด้านบน อ่าแล้วมองจากด้านล่างก็จะเห็นแบบนี้ อ่า อยู่ให้ดู นะครับ อันนี้เขาเรียกว่านะครับติด อ่าทำ เขาเรียกอะไรกันศาสตร์ไหม <laughs> กันศาสตร์กันแมลงนะครับ เป็นยังไงบ้าง อ่าทำยังไงวิธีทำยังไงก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ท่านสามารถติดตาม ชมคลิปนี้ได้เลยครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย